สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอการสร้างแบบสอบถาม online ด้วย Google Form นะคะ เพื่อใช้ในการวิจัยนะคะ โดยสมาชิกของเรานะคะมีนางประกายดาวบัลลังก์ปัทมานะคะ แล้วก็ดิฉันนะคะ นางนุสบาหอมชูค่ะ โดย Google Form นะคะ เป็นเครื่องมือที่สร้างแบบสอบถามและฟอร์ม online นะคะ ที่ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ฟรี ช่วยให้เราสามารถรวบรวมข้อมูลนะคะ จากผู้ตอบแบบสอบถามได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่ง Google Form เนี่ยมีประโยชน์หลากหลายเลยนะคะ ช่วยประหยัดเวลา ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เข้าถึงผู้ตอบได้กว้างขวาง แล้วก็รวบรวมข้อมูลได้หลากหลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานพื้นฐานของ Google Form กันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับที่คุณนุสบาพูดมานะคะก็น่าสนใจนะคะสำหรับการสร้าง Google Form นะคะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะไปที่เบราว์เซอร์ Google นะคะสำหรับ Google นะคะหลังจากนั้นเราก็จะไปที่แอป Google นะคะอยู่ด้านขวามือของท่านผู้ชมนะคะก็คือเราก็จะไปเลือกตรงคำว่าเอกสารนะคะเข้ามาที่เบราว์เซอร์ Google นะคะแล้วก็ไปคลิกตรงแอปด้านขวาของ Google นะคะแล้วก็ไปเลือกตรงคำว่าเอกสารนะคะหลังจากที่เราคลิกเลือกคำว่าเอกสารแล้วนะคะวันนี้เราจะมาสร้าง Google Form สำหรับการทำแบบสอบถามเพื่องานวิจัยนะคะเพื่อเราจะได้รู้ขั้นตอนการสร้างแบบสอบถามนะคะเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะคุณนุสบา
ใช่ค่ะ เราจะกดไปบริเวณ
อ่ะ
ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็
ได้แล้วค่ะ
คลิกที่คำว่าฟอร์ม
ค่ะมาถึงแล้วนะคะเราก็จะเลือกคำว่า Form หรือ Google Form ที่เรากำลังจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะแล้วเราก็จะมาเลือกตรงแบบฟอร์มเปล่านะคะค่ะ
ค่ะ เพื่อสร้างเป็นฟอร์มใหม่ของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับตรงนี้นะคะฟอร์มไม่มีชื่อตรงนี้นะคะเราก็จะมาแก้เป็นอ่าแบบสอบถามนะคะเพื่องานวิจัยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ชื่อตรงนี้นะคะแล้วก็คลิกไปนะคะแล้วก็แก้เป็นคำว่าเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะพิมพ์คำว่าแบบสอบถามของคุณนุสบาขึ้นไหมคะ
ยังไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ตรงชื่อเรื่องนะคะ
อ่าใช่ค่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยว
ใช่
เราจะพิมพ์คำว่า
หรือว่าเรา
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะสักครู่
หรือว่าเราไปตรงนี้คะตรงตรงฝั่งข้างบนเนี่ยค่ะ ตรงคำว่าฟอร์มไม่มีชื่อข้างบนซ้ายมืออะค่ะเราสามารถแก้ตรงตรงนั้นก็ได้นะคะ
ฟอร์มไม่มีชื่อด้านซ้ายมือ
ข้างบนตรง โลโก้ Google Form สีม่วงข้างซ้ายเนี่ยค่ะ
อ่ะค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า
ใช่ ได้ไหมคะ
แบบสอบถามไม่ขึ้นนะคะ เอามาแล้วค่ะ
อืมอ่ามาแล้ว
แบบสอบถาม ค่ะเพื่องานวิจัยนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราพิมพ์คำว่าแบบสอบถามเพื่องานวิจัยนะคะอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อนะคะคำอธิบายแบบฟอร์มนะคะเราก็จะมาพิมพ์ชื่อเรื่องสำหรับงานวิจัยที่ที่เราทำนะคะก็คือ เรื่องการบริหารงานวิชาการนะคะ การบริหารงานวิชาการ ของโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ สังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างนะคะแบบฟอร์มเพื่องานวิจัยนะคะสำหรับการใช้แบบสอบถามในครั้งนี้นะคะเราก็จะใช้ชื่อเรื่องคำว่าเรื่องของการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนขนาดเล็กนะคะสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ค่ะหลังจากที่เราพิมพ์ชื่อเรื่องเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเจอหัวข้อต่อไปนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะเราก็สามารถพิมพ์ไว้ในไฟล์ Word ไว้ได้นะคะเราก็จะมาเลือกอ่าตอนที่สองนะคะ อ่าขออภัยค่ะก่อนที่เราจะไปตอนที่สองนะคะเราก็จะมา เดี๋ยวนะคะ
ตั้งคำถามในตอนแรกนะคะ
ก่อนที่ อ่าใช่แล้วค่ะเราก็จะเป็นเพศนะคะ เราก็จะพิมพ์หัวข้อนะคะเพศทีนี้วิธีการนะคะเลือกเราก็จะมาเลือกตรงช่องทางด้านขวามือนะคะเราจะสามารถให้ผู้เข้าตอบแบบสอบถามนะคะเราก็จะมีทั้งเลือกแบบคำตอบสั้นๆนะคะย่อหน้าหลายตัวเลือกหรือเราจะใช้เครื่องหมายถูกสำหรับการทำช่องทางเครื่องหมายนะคะหรือการเลื่อนลงนะคะอ่ะสำหรับเพศนะคะเราก็ใช้วิธีการทำแบบช่องทำเครื่องหมายนะคะก็คือผู้ตอบแบบสอบถามนะคะเราสามารถใช้เครื่องหมายติ๊กได้นะคะก็คือติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะอ่ะหลังจากนั้นนะคะตัวเลือกที่หนึ่งนะคะสำหรับเพศนะคะก็จะมีเพศชายนะคะก็เป็นตัวเลือกที่หนึ่งนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นเพศหญิงสำหรับตัวเลือกที่สองนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมี
อ่าเพศ
ตรงนี้นะคะ ตรงด้านล่างของคำถามนะคะ จะมีคำว่าจำเป็น เราก็จะต้องคลิกคำว่าจำเป็นนะคะ เลื่อนตรงตัวสไลด์ตรงนี้นะคะ เพื่อที่ผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ จะต้องตอบแบบสอบถาม แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่คลิกตรงตรงนี้นะคะ เราไม่เลื่อนกลับไปนะคะ ผู้แบบตอบแบบสอบถามนะคะ จะตอบคำถามนี้หรือไม่ตอบคำถามก็ได้นะคะ แต่ถ้าคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญนะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามจะต้องตอบนะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้วิจัยนะคะ เราก็จะต้องทำเครื่องหมายจำเป็นสำหรับคำถามการตอบคำถามนี้นะคะ เพื่อให้ผู้ตอบแบบสอบถามตอบคำถามนะคะ ข้อต่อมานะคะ เราก็ไปเพิ่มคำถามนะคะ ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ หลังจากที่เราทราบเพศแล้วนะคะ คำถามต่อไปเนี่ยก็คืออายุนะคะของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะอ่ะทีนี้ในส่วนของอายุนะคะ เราก็จะสามารถเลือกวิธีการตอบแบบสอบถามได้นะคะ เราก็จะเลือกใช้ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ช่องทางของการทำอายุนะคะ ที่เราจะสามารถตอบแบบสอบถามนะคะ เราก็จะมาแบ่งเป็นนะคะ อายุระหว่าง ยี่สิบ ปีถึง สามสิบ ปีนะคะ ช่องตาช่องทางที่สอง ตัวเลือกที่สองนะคะ ก็คือ สามสิบเอ็ด นะคะ ถึง สี่สิบ ปีนะคะ ต่อมานะคะ ตัวเลือกที่สามก็จะเป็น สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ถึง ห้าสิบ ปีนะคะ ตัวเลือกที่สี่เราก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือเราจะสามารถเลือกช่วงอายุได้นะคะสำหรับผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ค่ะสำหรับคำถามนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นความจำเป็นที่ผู้ตอบแบบสอบถามจะต้องตอบให้กับเรานะคะ คุณนุสบา เราก็จะมาเลือกคำว่าจำเป็นนะคะ
ค่ะ
ต่อมานะคะ
จำเป็น
คำถามข้อต่อไปนะคะอ่ะผู้ชมลองสังเกตนะคะ เมื่อเราคลิกคำว่าจำเป็นนะคะ ตรงนี้ตรงหัวข้อคำถามก็จะมีเครื่องหมายดอกจันสีแดงนะคะสำหรับความจำเป็นที่ผู้ตอบแบบสอบถามจะต้องเข้าไปตอบนะคะคำถามข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของระดับการศึกษานะคะ ของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ ระดับการศึกษานะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะมาเลือกช่องทางการตอบนะคะ เราก็จะใช้วิธีการตอบแบบช่องทำช่องทำเครื่องหมายนะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามก็จะสามารถคลิกเครื่องหมายถูกได้นะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเป็นในระดับปริญญาตรีนะคะ ค่ะ ตัวเลือกที่สองนะคะ คุณนุสบา ก็จะเป็นในระดับปริญญาโท
ระดับปริญญาโท
ค่ะ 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 และในตัวเลือกที่สามนะคะ ก็จะเป็นระดับปริญญาเอกค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการตอบแบบสอบถามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้น แล้วก็คลิกคำว่าจำเป็นนะคะ ทีนี้พอมาในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตอบแบบสอบถามนะคะ เราก็จะไปเลือกคำถามนะคะ ขออนุญาตเปิดในไฟล์ Word ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือคำการตอบแบบสอบถามนะคะ เราก็จะมาเลือกตอนนี้ตอนที่สองนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องมีตัวเลือกนะคะ ก็จะเป็นสเกลเส้น เดี๋ยวขอขอโทษนะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกคำชี้แจงนะคะ สำหรับอธิบายว่าการตอบแบบสอบถามเราจะต้องทำอย่างไรใช่ไหมคะ คุณนุสบา
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้หลังจากนั้น เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้ก็อันนี้ไม่ต้องเลือกใช่ไหมคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้เราไม่ต้องเลือก ต่อไปเราก็จะเป็นเพิ่มคำถามข้อต่อไปนะคะ คำถามข้อแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารงานวิชาการนะคะ ก็คือเรานำตัวอย่างมาประมาณสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรและวางแผนวิชาการนะคะ เราก็จะเลือกแบบ อ่าสามารถ
สเกล
ใช้ตัวไหนนะคะ
ใช่ไหมคะ สเกลเชิงเส้นใช่ไหมคะ
อ่าใช่แล้วค่ะ เราก็จะมีตอบทั้งหมดห้าตัวเลือกนะคะ ก็คือมากที่สุดนะคะ ความพึงพอใจมากที่สุด มาก
ค่ะ
แล้วก็ปานกลาง แล้วก็น้อย แล้วก็น้อยที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นจำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ
เนาะ
เราก็เพิ่มข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ใช้วิธีการถามถึงความพึงพอใจนะคะ อันนี้เป็นข้อที่สองสักครู่นะคะเราใช้ตัวไหนนะคะ คุณนุสบา
สเกลเชิงเส้นค่ะ
อ่าค่ะสเกล
ให้ผู้ตอบแบบสอบถามเลือกตอบ
ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ เราก็
ได้ค่ะ
ตีคำว่าจำเป็นนะคะ
จำเป็น
อ่ะ อีกสักหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สาม
ค่ะ
สักครู่นะคะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้สเกลชนเส้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าจำเป็นนะคะ ต่อมานะคะ เรายกตัวอย่าง สาม ข้อนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เราก็จะเป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะสำหรับเพื่อที่จะให้ผู้ตอบแบบสอบถามสามารถที่จะตอบข้อมูลเพิ่มเติมให้กับเรานะคะ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับการวิจัยนะคะ วิธีนี้นะคะเราก็ใช้เป็นวิธีการตอบคำตอบแบบสั้นๆนะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามก็คือสามารถที่จะตอบก็ได้หรือไม่ตอบก็ได้ เราก็ไม่ต้องคลิกคำว่าจำเป็นนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้วิจัยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะกดคำว่าเผยแพร่นะคะค่ะสำหรับข้อนี้นะคะเราก็จะให้ทุกคนที่มีลิงก์นะคะ สามารถตอบแบบสอบถามได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กดเผยแพร่นะคะ แล้วเราก็ไปคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ส่งลิงก์นี้ให้กับผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก็คร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องของการสร้าง Google Form นะคะสำหรับการทำแบบสอบถามเพื่องานวิจัยนะคะ คุณนุสบามีอะไรจะเพิ่มเติมในเรื่องของการสร้างแบบสอบถามงานวิจัยไหมคะ
ก็จากที่คุณประกายดาวนำเสนอวิธีการทำ Google Form ไปนะคะ ก็ทำให้พวกเราได้เรียนรู้การใช้ Google Form นะคะ ว่าบริตรงจุดไหนที่เราควรจะเน้นนะคะ ควรจะต้องทำในการสร้าง Google Form ก็เป็นประโยชน์นะคะ ก็หวังว่าการนำเสนอของเราวันนี้เป็นประโยชน์ในการให้ผู้ชมนะคะ ได้นำไปใช้ปรับใช้ในการสร้างแบบสอบถามสำหรับงานวิจัยของของตัวเองกันนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ ก็หวังว่าผู้ชมจะได้รับข้อมูลความรู้จากพวกเราใช่
ค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนก็เอ่อขอลาเท่านี้นะคะ
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพวกเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ